สิบเอ็ด ประการแห่งความสงสัยในตอนนั้นนะฮะศีรษะใบหน้าลำคอที่สวมสร้อยหน้าอกใต้ลำคอบาดแผลที่ขาบาดแผลบริเวณน่องข้อพับเล็บมือแผ่นหลังหลอดลมอวัยวะเพศเสื้อผ้าที่สวมใส่อ่ะว่ากันไปก็มีการชันสูตรครั้งที่สองเกิดขึ้นนะครับณตอนนี้ มันมีการชันสูตรไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับคุณ
สองครั้งค่ะ
สองครั้งจบและโดยปกติแล้วคือมันมันมากกว่าสองครั้งได้ไหม
ค่ะ เอ่อมากกว่าไม่ค่อยมีนะคะแต่ว่ามันมันไม่ได้มีข้อจำกัด
อืม
เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าหลายครั้งก็จะยิ่งได้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนไปเรื่อยๆ
อ๋อเหรอฮะยิ่งเยอะยิ่งคลาดเคลื่อนไหมฮะด้วยด้วยด้วยเวลาและสภาพ
ค่ะ ยิ่งคลาดเคลื่อน ใช่ค่ะอย่างยกตัวอย่างคดีเนี้ยในการร่วมสังเกตการการชันสูตรครั้งที่สองเนี่ย จะไม่ได้สามารถบอกอะไรได้เลยจากบาดแผลครั้งที่หนึ่ง
อืม
เพราะว่าบาดแผลเนี่ยเราไม่รู้ว่าอันนี้คุณหมอเป็นคนกรีดเพิ่มหรือมันเป็นเองอะไรประมาณเนี้ยเพราะมันมีการเย็บเย็บเย็บมา
อ๋อ
ยกเว้นแผลกล้างปลาเพราะว่ามันเป็นแผลตื้น ซึ่งไม่เคยเขาเรียกว่าไม่ผ่านการ ทำอะไรโดยแพทย์มาแน่นอน
อืม
นี่นี่คือตัวอย่างที่ว่ามันจะมีปัญหาหรือไม่คะ
ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปในตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งคุณหญิงไม่ได้อยู่ด้วยถูกไหม
ไม่ได้อยู่ค่ะ
มาครั้งที่สองสองได้อะไรเพิ่มจากหนึ่งหรือสองมีอะไรแย้งจากหนึ่งไหมฮะ
เอ่อโดยส่วนตัวก็ไม่ได้เป็นคนลงมือผ่า
ครับ
นะเราอยากทำโน่นนี่อยากดูตรงโน้นตรงนี้แล้วก็จะตอบคำถามได้ด้วยถ้าโดยเฉพาะคือถ้าเราเกิด แผลที่หนึ่งแล้วมันผ่าลงไปแล้วเราเจอริ่มเลือดอะแผลใหญ่อะนะคะ
ครับ
แต่ว่าเผอิญ
แผลใหญ่คือต้นขาถูกไหมฮะ
ต้นด้านในต้นขาขวา
อ่าต้นต้นต้นอ่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งในการทำครั้งที่สองโดยส่วนตัวได้แต่ยืนดูค่ะ
อ๋อเป็นผู้สังเกตการณ์
ใช่ค่ะทีนี้พอยืนดู
แล้วเราบอกได้ไหมว่าผ่าสิผ่าอย่างเงี้ย
ไม่ได้เพราะว่ามันก็ใครเป็นใครมั่งก็ไม่รู้
อ๋อไม่ได้ด้วย อืม
แล้วก็พร้อมที่เขาจะพลิกว่าไปก้าวก่าย
อ่า
ถ้าเขามองเราเป็นอาจารย์นะก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ครับถ้าผ่าลงไปถ้าถ้าคุณคุณหญิงบอกว่าถ้าคุณหญิงผ่าเองแล้วผ่าลงไปแล้วเจอริ่มเลือดที่แผลใหญ่
ค่ะ ค่ะ
การเจอริ่มเลือดกับไม่เจอคือ
นั่น เอ่อริ่มเลือดแปลว่าแผลนั้นเกิดก่อนตกน้ำ เพราะว่าเลือดถ้าออกก่อนตกน้ำมันจะคลอตค่ะตอนมีชีวิตนะ
ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าลงไปในน้ำแล้วมันมีบาดแผลเกิดขึ้นเนี่ยเลือดมันจะละลายจนไม่มีเวลาได้แข็งตัว
ในที่สุดตรงนี้เราไม่เราเราไม่รู้ความกระจ่างตรงนี้
เราไม่ได้รู้เพราะว่า ไม่ได้เป็นคนลงมือผ่าแล้วก็ พูดง่ายๆก็คือสังเกตก็คือสังเกตนั่นแหละ
ครับผมและ อันหนึ่งซึ่งคนก็ยังสงสัยกันแล้วเราก็เก็บความสงสัยนี้ไว้และหลายคนใช้เป็น ความสงสัยที่ค่อนข้างจะหนักแน่นอยู่พอสมควรคือบาดแผลในลักษณะที่เป็นแผลใหญ่ตรงต้นขาขวาด้านในเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นรอยและเหมือนว่ามันมีการสรุปออกมาว่าใบพัดใบพัดแล้วเราก็บอกใบพัดได้ไงใบพัดมันต้องไม่ใช่แบบนี้
ค่ะ
วันก่อนผมมีโอกาสได้คุยกับหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันแต่ในรายการนี่แหละ
ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าในความเป็นจริงแล้วมันก็มีบางเหตุการณ์สภาพร่างของคนบางคนที่โดนใบพัดแล้วสามารถมีลักษณะเป็นบาดแผลเหมือนกับ single cut ได้
เอ่อต้องบอกว่าในวิชานิติเวชหรือนิติวิทยาศาสตร์ก็ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ถามว่าโดนใบพัดได้ไหมก็ได้แต่ถามว่า ไม่น่าจะใช่กับใช่เนี่ยอะไรเปอร์เซ็นต์มากกว่า
อืม
ทีนี้โดยส่วนใหญ่ที่พวกเราเจอเนี่ยโดนใบพัดท้ายเรือเนี่ยมันจะแหว่งเละเทะเลยค่ะ
มันเหมือนปั่นนะใช่ไหมถูกปั่นฮะ
ถามว่าเป็นอย่างนี้ ใช่ค่ะ ถามว่าแล้วโดนใบพัดเรือในแบบที่จะเป็นอย่างนี้ได้ไหม มันก็คงได้อะแต่ว่ามันจะบอกทิศทางประมาณนั้น
ครับ
เพราะนั้นแผลเดียวหรือหลายแผลมันก็ไม่แน่
อืม
เพียงแต่ว่าการไปสรุปว่าใช่เนี่ย ต้องให้มีหลักการทางวิทยาศาสตร์นี่เผอิญค่ะเผอิญอย่างที่บอกกับแผลก้างปลาเนี่ย มันเป็นลักษณะขนานขนาน
มันเป็นอย่างเงี้ยปั๊บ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 เรียงลงมาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วมันไม่ใช่ทางเดียวกันนะ มันเฉียงเข้าหาเป็นก้างปลา
คือมันเป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะด้านหลังนะก็คือด้านซ้ายอ่าด้านหลังขา
ครับขาหลัง ขาหลัง ครับ
มันก็เลยทำให้ไปเทียบกับการค้นคว้าทางวิชาการที่เขาเคยทำมาก่อน และบทความมานั้นเนี่ยถ้าได้รับการตีพิมพ์แปลว่าเขายอมรับในหลักการทางวิชาการ
ใช่ครับ
และหลักไอ้นั้นเขาเขียนชัดเจนเลยว่ามันจะต้องเป็นการแล่นกันอย่างนี้ คือ body มาทางนี้ เรือไปทางนี้
คือเรือมาทางหนึ่ง
ค่ะ
แล้ว
body ไปทางหนึ่ง
ล่างมาอีกทางหนึ่งแล้ว
จึงจะทำให้เป็นก้างปลา
มันถึงจะเกิดอย่างนี้ขึ้นได้
อ่าแล้วโดยเฉพาะก็คือว่าถ้าก้างเดียวก็เฉียงเดียวเออไม่ใช่ก้างเดียวใบพัดเดียวก็จะเฉียงเดียวแต่ถ้าใบพัดสองอันเขาเขียนชัดเจนว่าอันหนึ่งใบพัดตามใบใบพัดทวน
อืม
จะเป็นก้างปลาเพราะนั้นเมื่อ paper วิชาการมีเช่นนี้ มันก็ยิ่งช่วยยืนยันว่าทิศของร่างเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะตกจากเรือลำนี้แล้วโดนใบพัดเรือนี้
อืม
เพราะว่า
เพราะว่าถ้าตกมันไม่สวนไง
ไม่สวนมันไปเลย
อ่า
นั่นแหละค่ะ